กลับมาดูที่เหตุการณ์เมื่อวานนี้หลายคนตกอกตกใจครับเพราะว่าตำรวจไปรวบตัวไฮโซลูกนัทถึงที่บ้านพักย่านพัฒนาการเลยสิ่งหนึ่งที่นะครับตำรวจได้รับแจ้งมาก็คือเหมือนมีผู้เสียหายแจ้งบอกว่าถูกบังคับข่มขู่ให้เสพยาเสพติดแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยคุณผู้ชมช่วงที่ตำรวจเข้าไปค้นในบ้านเนี่ยถึงกับพังงะเลยทีเดียวเพราะว่าไปเจอปืนหลายสิบกระบอกเลยครับ
แป๊บนึงให้เจ้าที่ตรวจค้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมอ่านหมายให้ฟัง โอเคเดี๋ยวผมให้โทรนะครับ นี่นะผมร้อยตำรวจเอกชันวิทย์ศรียาเมกุลนะครับรองสารวัตรกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับผมได้รับมอบหมายจากพันตำรวจโทจันทีนารีผลนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานที่มีชื่อในหมายค้นอันนี้หมายค้นของศาลอาญาพระโขนงนะครับลงวันที่5 สิงหาคม
โอ้โหมาทรงนี้จำแทบไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุ้นกับไฮโซลูกนัทเนี่ยก็คือเวลาหลังๆที่เห็นเขาเนี่ยก็คือจะมีผ้าคาดตาปิดตาข้างหนึ่งถูกไหม เวลาไปออกงานอะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือแต่งชุดอยู่บ้านนี้เข้าใจแต่ดูสิฮะ ทรงผมอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรเป็นนาทีที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับและก็ตำรวจหน่วยอรินทราช เข้าไปจับกุมไฮโซลูกนัทหรือว่านายธนัทธนากิจอำนวยอายุ 33 ปีคาบ้านพักย่านพัฒนาการครับ ก็ทำการตรวจค้นทั้งในตัวแล้วก็ภายในบ้านตำรวจไปเจอโคเคนจำนวนหนึ่งและก็อุปกรณ์การเสพยาครับ แต่ที่ทำให้ตกใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คือโอ้โหดู สภาพบ้านทำไมมันสกปรกรุงรังแบบนี้ โอ้โห ดูสิ นี่ที่เขาเรียกกันไฮโซลูกนัทแต่พอเข้ามาในบ้านทำไมสภาพบ้านเป็นอย่างนี้ล่ะ นะนอกจากนี้คุณผู้ชมครับยังไปเจอปืนอีกหลายกระบอก มีทั้งปืนสั้นปืนยาว ทั้งหมดรวม20กระบอกด้วยกัน กระสุนปืนอีกกว่า 1,000 นัด โอ้โหนี่คือคลังแสงย่อมๆเลยนะคือบางคนบอกว่าสามารถเอาไปสู้รบกับกัมพูชาได้เลยโดยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะ เยอะมากๆครับ คดีนี้สืบเนื่องมาจากมีหญิงสาวผู้เสียหาย ซึ่งทำงาน entertain ครับเข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะครับว่าเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนไฮโซลูกนัท เรียกเด็กเอ็น3คนไปที่บ้านก่อนจะบีบบังคับให้เด็กเอ็นเสพยาเสพติดแล้วก็ร่วมประเวณี ซึ่งตัวไฮโซลูกนัทก็ เสพยาไปด้วยครับ หลังจากนั้นพอไฮโซลูกนัทหลับเนี่ยปรากฏว่า สาวเอ็นเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพหลักฐานในบ้านไว้เพื่อเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี หลังตำรวจสอบสวนพบว่าคดีมีมูลครับก็เลยขอศาลอาญาพระโขนงออกหมายค้นบ้านและก็จับกุมตัว จังหวะที่ตำรวจเข้าไปจับกุมตัวคุณผู้ชมครับไฮโซลูกนัทเนี่ย ดูท่าทางเมาๆอยู่เลยนะ พกปืนติดตัวแล้วก็ขึ้นลำไว้แล้วด้วยแต่พอไปเห็นตำรวจชุดอรินทราชมีอาวุธครบมือก็เลยยอมวางปืนลงและให้ตำรวจจับกุมในท้ายที่สุด จับตัวฉี่ม่วงครับ ต่อมาครับพนักงานสอบสวนสน.คลองตันได้คุมตัวไฮโซลูกนัท ไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาพระโขนงฝากขังเป็นครั้งแรกครับ ในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและก็พรบอาวุธปืน โดยศาลอนุญาตฝากขังตามคำร้องแต่ไฮโซลูกนัทขอยื่นประกันตัวครับซึ่งทางศาลเองพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งให้ สามารถประกันตัวออกไปได้ตีหลักทรัพย์อยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ เมื่อคืนก็เลยไม่ต้องนอนคุกนะ
อืม
ก็เดี๋ยวไปสู้คดีกันโอ้โหนี่คือพอเห็นข่าวแล้วแบบเฮ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยภาพลักษณ์ยังดูดีอยู่เลยนะแต่พอเมื่อวานนี้ไปเห็นเนี่ยคนละเรื่องกันเลย
ค่ะ เนี่ยถ้าย้อนดูประวัติจริงๆเขาดังเป็นข่าวหลายรอบแต่ละข่าวก็ไม่ได้ดีเลยนะคะเป็นทายาทนักธุรกิจก็เลยเรียกไฮโซลูกนัทนะคะร่ำรวยจากบรรพบุรุษเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เจ็บที่ตาตอนสลายคาร์ม็อบเมื่อปี 64ตาใบหน้านะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คาดตาแล้วเนาะ แล้วครอบครัวก็ออกมาบอกว่าไฮโซลูกนัทก็คือมองไม่เห็นแล้วด้านขวา นะคะแล้วก็มีการดำเนินคดีกันอยู่ทางแพ่งแล้วก็อาญาแต่ว่ารอบนี้อาญาหนักเลย ทั้งยาเสพติดกับขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ปืนด้วยนะคะ
เคยแต่งงานแล้วด้วยนะจำได้ไหมกับแอนนาใช่ไหมคุณแอนนานะแต่ตอนหลังก็มีปัญหากันเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ